สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่บ้านของป้าหยัดนะคะ วันนี้แอดก็จะมาตามความฝันของป้าหยัดไปฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดก็กดเข้าช่องมิว channel เลยนะคะ แอดก็มีเลขเด็ดลงให้เป็นแนวทางทุกวันนะคะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะคะ แอดหาให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับป้าหยัดกันเลยนะคะ ป้าหยัดก็นั่งรออยู่แล้วนะคะ ป้าหยัดสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะแม่บักมัน
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้ได้ จ้า
จ้า
ได้ข่าวว่าฝันอีกแล้วใช่ไหมคะป้าหยัด
โอ้ฟังอีกแล้วกลับมาในบ้านไปคือนังได้แบบบุก
อืม อุ้ยไม่เป็นไรหรอกป้าหยัด
จ้า
งวดนี้ฝันยังไงมั่งคะ
ฟันแล้วฟันว่ายายศาลเจ้าตาประภูมินะ
จ้า
ศาลศาลประภูมินะไอ้ตองงวดนะ
จ้า จ้าฟันโต
ฟันอีกแล้วแต่ว่าเขามาบอกว่า โอ้เนาะซื้อเยอะอยากได้บ้านก็ซื้อเยอะก็ไม่ถูกอีกว่า
จ้า
ถ้าอยากได้เลขก็หาดู
โอ้ก็ให้หาดูป้าหยัด
ให้หาดูอยู่บนหัวนอน
อืมเขา
ไม่รู้มันออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็บอกให้หาดูนะสามตัว
โอ้เขาบอกให้ประหยัดหา หา หา หาดูในภายในบ้านอย่างนี้เหรอคะ
จ้าภายในบ้าน
เออ จ้ะ
หาดูในหัวนอนนะ
อืม จ้ะ
ก็รวมจะบอกเคยนะ
โอ้หายังไม่เจอเลยเยอะ
หายังไม่เจอแต่แต่เอาแต่พ่อเขาเห็นแล้วแกบอกว่ามึงเห็นเลขไหมไม่เห็นหลายครั้งแล้วไม่เห็นนะ
โอ้ โอ้ลุงเหรอลุงบอกโอ้วันนี้ลุงไปไหนคะวันนี้
ลุงนะ ไม่รู้แกเดินไปไหนแกกินเหล้าเมาแล้ว
<laughs>
แกเดินไปไหนแต่
เออ
แต่ไอ้สามตัวหนูเห็นแล้วนะ
จ้ะเห็นแล้วสามตัว
ไอ้สามตัวเห็นแล้วแต่ไอ้สองตัวเพิ่งเห็นเมื่อตอนเย็นนี่เอง
โอ้สองตัวเพิ่งเห็นเมื่อตอนนี้
พอแกเห็นนานแล้ว
โอ้แต่ลุงเห็นนานแล้ว
เห็นนานแล้วแต่
โอ้ลุงเห็นลุงเป็นคนเห็นก่อน
เหลือแต่ ลุงเป็นเห็นก่อนแต่บอกให้ดูแต่ดูไม่เห็นนะ
จ้ะอ๋อ เออประหยัดมองไม่เห็น
มองไม่เห็นมองเห็นเมื่อวาน
มองเห็นเมื่อวาน
เอาจ้ามองเห็นเมื่อวานบอกยายองให้แม่ถ่ายเอา
จ้ะอ๋อเอ็ดละอองเนาะ
ทีนี้ชัดมากเลยจ้า
จ้ะ
ทีนี้ไอ้สามตัวก็หนึ่งเก้าสาม
โอ้สามตัวหนึ่งเก้าสามเลยคะประหยัด
จ้า
อืมสาม
หนึ่งเก้าสามเขาให้หาอยู่บนนอนหาจนทั่วเพิ่งเห็นที่เลขมันจดเอาไว้นานแล้ว
โอ
สาม้ตัวน่ะ
คือจุดไว้บนหัวนอนใช่ไหมคะประหยัดเออ
จ้าบนหัวนอน
จ้ะ
สามตัว
จ้ะ
ถ้าไม่ซื้อก็ซื้อก่อนแล้ว <laughs>
ซื้อซื้อ
ซื้อสองใบ
ซื้อลอตเตอรี่แล้วเหรอคะป้าหยัดเออโอ้ได้แล้วใช่ไหมหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสาม
เออลอตเตอรี่สองใบ ได้แล้ว
สองใบ
หนึ่งสองใบแต่ใบเดียวกับไอ้นั่นสองเจ็ดด้วย
สองเจ็ดด้วย
จะไอ้สองเจ็ด ได้วันศีล
โอ้สองเจ็ดป้าหยัดเอามาจากไหนคะ
ไอ้สองเจ็ดที่ไปใส่บาตรทางนี้ก็เห็นในทางนู้นก็เห็น
โอ
ตอน้ที่ไปใส่บาตรน่ะ
วันพระ
วันพระน่ะ
จ้ะ
ไปใส่บาตรเห็นกับต้น กล้วย
จ้ะอืม
ไม่ไม่มีใครเห็นหรอกไม่ไม่ได้บอกใคร
โอ้ โอ้ไม่ได้บอกใครสองเจ็ดนี่ไม่ได้บอกใครเออ
อืม ให้เอ๊ะทำไมมันเห็นเลขที่มันออกแล้ววะ
จ้ะ
แต่ก่อนซื้อหกห้าศูนย์ก็ให้เห็นอย่างนี้เลย
ค่ะ
ห้าหกหกห้าน่ะ
จ้ะ
ซื้อตามไอ้นี่เลยจะมาเห็นไอ้นี่อีก
อืม อืม
เห็นไอ้ที่สองตัวน่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดน่ะ
ค่ะ
เห็นอีกก็ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วซื้อลอตเตอรี่แล้วโอ้ประหยัดได้แล้วนะ
ซื้อแล้ว ใบเดียวกับ
ใบเดียว
สามตัว
กับไอ้หนึ่งเก้าสาม
จ้าซื้อไปแล้วให้
จ้ะ
คนบ้านสงวนซื้อให้คนที่ซื้อ
อืมขายลอตเตอรี่
ถังขยะ
โอ้
เขามาซื้อถังขยะนะ
โอ้ โอ้คนที่ก็ซื้อของเก่ารับซื้อของเก่าพี่
จ้าก็ให้ให้เขาซื้อให้
พี่อะไรเนาะแกไปซื้อที่บ้านอยู่ค่ะป้าหยัดนะ
ไม่รู้แพ้พี่อะไรหรอกแกมาซื้อ
จำชื่อแกไม่ได้แกมาซื้อของเก่า
ก็บอกบอกให้แกซื้อให้ด้วยก็เอาให้
จ้ะ
เอาให้แล้ว
อืมอืม
ว่างวดนี้ว่าจะไม่ซื้อก็เห็นเลขก็ซื้อไป
โอ้เราไปซื้อได้ยังไงเนาะ
จ้า
ตายายก็ให้แล้วป้าหยัด
เขาให้แล้วนะ
อืม
ยังไม่บอกใครเลยสองเจ็ดนะกับ
จ้ะ สองเจ็ดโต
ไอ้ไอ้นี่ตองวดกับสาม
เฮ้
สามตัวนะ
สามตัว
จ้า
สามตัวป้าหยัดเขียนไว้ตรงหัวนอนบอก
จ้า
ป้าหยัดเอามาดูเอามาให้ดูได้ไหมคะ
นี่นะ ดูกับไอ้
ไอ้ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ก็ได้
เนาะเออเอาดูลอตเตอรี่ก็ได้เพราะป้าหยัดซื้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแอดขอดูหน่อยเนาะ
จ้า มือนี่อ่ะงั้นงั้นนกก็ซื้องั้นนกก็ซื้อหนึ่ง
อืมพับ พับ
เอ้หนึ่งหกงั้นนกนะ นี่
ค่ะ
อันนี้ก็ เจ็ดสอง
อืม เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวแอดรีดก่อน
อันนี้ก็หนึ่งเก้าสาม
เดี๋ยวแอดรีดให้มันเสมอก่อน <laughs> ประหยัดพับซะอย่างดีเลยกลัวหาย
เออ นี่ อันนี้ก็ อันนี้ก็ติ้งได้เนี่ยนี่มือสลับคอย
อืม
นี่
นี่เอสองตัวนะคะอ๋อ
เลขตานะติ้งมือสลับคอย
ค่ะ
นี่ เลขตาติ้งมือสลับคอยห้าหนึ่งหก
อืม จ้ะโอ้
นี่
นี่นะคะท่านผู้ชมนี่ก็คือตัวเลขที่ป้าหยัดฝันนะคะฝันได้
นี่ นี่
ว่า ตายายเจ้าที่เนาะ
จ้า
ตายายเจ้าที่มาบอกให้หาเอาเองตัวเลขนะคะ
จ้า
ตรงบนหัวนอนนะคะป้าหยัดก็หาจนเจอนะคะคือ
จ้า จ้า
คือตัวเลขที่เป็น เลขท้ายนี้นะคะหนึ่งเก้าสามนะคะ
กลัวลืมก็ซื้อเอาไว้ก่อน
เลข เลขเลขที่ป้าหยัดฝันนะคะที่หาเจอก็คือ
จ้า
หนึ่งเก้าสามนะคะป้าหยัดก็จัดลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
กลัวลืม
อุดหนุน อุดหนุนรัฐบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ
กลัวลืมก็ซื้อเอาไว้ก่อน
และ จากรวยลืมเนาะมีอีกตัวหนึ่งที่ประหยัดไปทำบุญวันในวันพระนะคะ
อืมจ้า จ้า จ้า
ประหยัดไปทำบุญในวันพระก็ได้
เอ๊ะทำไมมันเห็นเลขออกแล้วอ่ะฮะสงสัยมันจะออกอันนี้มาอีกบ่อย่าง
สองเจ็ดนะคะ
จ้าสองเจ็ด
เห็นกับต้นกล้วยเหรอคะประหยัดเออ
เห็นกับต้นกล้วยต้นที่หลวงพ่อปลูกเอาไว้ตรง
ที่ โอ้ที่วัด
ที่วัดน่ะ
เออเห็นสองเจ็ดเลย
สองเจ็ดมาดูทางนี้ก็เห็นสองเจ็ดเหมือนกัน
เออ โอ้โอ้ค่ะอันนี้ก็คือเลขที่ประหยัดไปทำบุญที่วัด
จ้ะ
ก็เห็นที่ต้นกล้วยนะคะคือสองเจ็ดนะคะ
จ้ะ จ้ะต้นกล้วย
ประหยัดก็อุดหนุนรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้ะ
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะรอบคอบมากเลยนะคะประหยัดเนี่ย
จ้ะ
ใครชอบเลขประหยัดก็ตามได้นะคะ
จ้ะ
ทั้งสองตัวสามตัวแล้วก็มี
อันนี้
อันนี้ก็คือ
เลขตาล
อันนี้ก็คือเลขของลุงที่บอกประหยัดใช่ไหมอืม
จ้ะเลขของลุงจ้ะ เลขของลุง
อันนี้ก็เป็นเลขของลุงนะคะ
จ้ะ
เป็นเลขกี่ตัวคะประหยัดของลุงสองตัวเหรอคะ
ฮะ สองตัว
อ๋อสองตัว
แต่ซื้อไปแล้วห้าหนึ่งหก
จ้ะ อ๋อก็คือซื้อหนึ่งหกแต่เป็นถ้าเป็นสามตัวก็ห้าหนึ่งหกเนาะ
จ้ะ
เลขของลุงก็เป็นหนึ่งหก
จ้ะหนึ่งสองตัวเอง
หนึ่งหกนะคะนี่เลขของลุงแฟนของป้าหยัดนะคะหนึ่งหกนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ป้าหยัดก็จัดลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้ะ
ทั้งสาม ใบนี้ป้าหยัดก็ได้จากความฝันแล้วก็เลขของคุณลุงนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
ท่านผู้ชมชอบ ตามป้าหยัดก็จัดนะคะ สำหรับเลขของป้าหยัดก็มีหนึ่งเก้าสามแล้วก็สองเจ็ด แล้วก็หนึ่งหก หนึ่งหก หนึ่งหกก็คือเลขของลุงบอกป้าหยัดนะคะ
จ้ะ
อันนี้ลุงเดี๋ยวก็มาถ่ายลุงอีกทีเนาะอันนี้
จ้ะ
ถ่ายลุงอีกทีแต่เลขของป้าหยัดก็ได้แล้วนะคะทั้งหมดนี้นะคะ
จ้ะ ได้แล้ว
ได้แล้วถ้าใครชอบ ตามความฝันก็ของป้าหยัดก็ตามเลยนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางให้นะคะแล้วป้าหยัดก็ใจดีแบ่งปันแนวทางความฝันนะคะเลขความฝันให้ด้วยนะคะ เป็นแนวทางจาก ความฝันนะคะ ก็แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะคะป้าหยัดก็ไม่หวงนะคะ ก็แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นำไปเป็นแนวทางไป เสี่ยงโชคลอตเตอรี่เหมือนป้าหยัดนะคะพอช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยนะคะก็ต้อง ต่างก็หวังเนาะหวังจะกับเอกับโชคกับลาภอย่างนี้นะคะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ต่างก็หวังกับโชคกับลาภเผื่อมีโชคมีลาภได้ ได้ไม่เยอะไม่น้อยก็พอได้ค่ากับข้าวไปเนาะประหยัดเนาะ
โอ้อันนี้ไม่ได้สักสลึงเลยหมดตั้งหลายพัน
เออ
จนไม่มีเหลือจะไปรับจ้างเขา
โอ้ยจะได้งวดนี้แหละประหยัดเอ้ยเนี่ยได้งวดนี้แหละเนี่ย
จ้า โอ้ขอให้มันสาธุสาธุ
นี่มี นี่มีหนึ่งเก้าสามเนี่ยนะ
จ้า
เราก็ต้องซื้อ สลากไอ้เนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลนะลอตเตอรี่ ถ้าอันนั้นเราก็ ซื้อแบบนั้นด้วยก็ได้ ถ้าต้องการจะซื้อเนาะ
ฟันที่แรกนะเอาว่าฟันสอง
จ้ะ
ฟันสองแรกนะ
จ้ะ
มีคนมานอนอยู่ในบ้าน
โอ
ทั้งหมด้คนเลย
จ้ะ
ไอ้ลูกยายตุ้ยเนี่ยมาทั้งหมดคนเลย
โอ้ โอ
ก็ทีนี้อัดเอาเอง
้
อย่าอัดไม่ถูก
โอ้ยเอ็ดก็อัดไม่เป็น
เขาเขาเขามาทำที่ที่นอนตรงนี้น่ะเขาว่าเอ๊ะทำไมบ้านหนูไม่อยู่อยู่ไม่สนุกเขาว่า
จ้ะ โอ
อ้ยู่ไม่สนุกทีนี้เขาให้อุ้มที่มันออกมาใหม่ๆ
อืม
ลูกเขา
โอ้
อุ้มให้อุ้มให้เขาทำที่นอน
จ้ะ
ทำบนข้างหลังคาบนข้างหลังคาน่ะ
จ้ะ
อู้สวยมากเลยทีนี้
จ้ะ
ทีนี้มันอยู่ในอันนี้นะเนี่ยมันอยู่อะไรในถาดน่ะ
ค่ะ
มีหมู มีขาหมูมีหัวหมู
จ้ะ
แล้วก็มี จะได้อาเกะเฮาปีตัวนั้นเนี่ยกันตุยเวียนะ
หางมัน
เออหางมันนะ
จ้ะ
สเคยดักดักตุกนังเทียเนี่ยแปลยกเองดูจะดักตุกนังเทียนะมันก็นังเธอเอง
โอ้ โอ้ คือ คือมีหัวหมูหางหมู
จ้า
จ้ะเอาไว้ในถาดแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาทำอะไรใช่ไหมคะ
จ้าเอาไว้ในถาด นี่ก็เธอเองก็เอาพวกคนงายจัง
เออคือให้ประหยัดอุ้มเด็ก
สกีรีมกีรีบរបស់อู้ល្អណាស់បាន
อืม
ដេកណា
จ้ะ
តាមហើយ
เออ
តាមហើយគេរៀបបានដេកល្អណាស់
จ้ะ
នេះគេគេថាគេនោះផ្ទះគេមិនស្រួលគេមកទាំងអស់គ្នាទាំងប្តីទាំងអីគេ
โอ้ค่ะ คือ
តែមិនគេនឹងធ្វើអី เนี่ย
เขามาอยู่ที่บ้านประหยัดทั้งครอบครัวเขาเลยใช่ไหมคะ
จ้า โอ้ทั้งครอบครัวเลย
จ้ะอืม
แต่อยู่สับกรอยอันนู้นนะเนี่ยเนี่ยแปลยกเองดู
จ้ะอ๋อ
โอ้ยเนี่ย
คือฝันที่หลังฝันหลังจาก
จ้า
เรื่องตัวเลขนี้เนาะ
จ้า
จ้ะอ๋ออันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ตีความฝันนะโอ้ตกใจลุงหมดเลยนะลุงนี่ <laughs> ไอ้ฝันที่หลังจากไอ้ตัวเลขนี้นะคะความฝันของประหยัดเมื่อกี้ก็คือว่ามีคนมาอยู่ที่บ้านแล้วก็
จ้า จ้า
มาทำมา ทำที่นอนแบบสวยงามแล้วก็มีถาดใส่หัวหมูหามีหัวหมู
จ้า จ้าเอาเนี่ยแปลยกเอง
แล้วก็หางหมูนะคะ
จ้า
แล้วก็ฝันแล้วประหยัดก็บอกว่าเขาก็ให้อุ้มเด็กให้อุ้มลูกของเขาให้นะคะ
จ้าที่กระโดดใหม่ๆจ้า
ลูกเขาก็เพิ่งคลอดใหม่ๆนะคะ อันนี้ ประหยัดก็บอกว่าให้ เอฟ ซี ตีเป็นตัวตีเลขเอาเองนะคะ เพราะประหยัดก็ตีไม่เป็นนะคะแอดก็ตีไม่เป็นเหมือนกันค่ะ
จ้า เอาตีไม่เป็น แต่ถ้าตีตีกันบ้านตี บ้านเตี้ยหางที่เตี้ยคนไหนไง
อ๋อถ้าตีเป็นเลขที่บ้าน
จ้า เองพ้องตรง
ก็ให้ เอฟ ซี อัดตีตัวเลขเอาเองนะคะ ว่าตีเป็นตัวไหนได้นะคะที่
งวยเนาะงวยเนาะ
ประหยัดฝันเห็นคนมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้อุ้มเด็กแล้วก็มีหัวหมูอยู่ในถาดหางหมูอยู่ในถาดก็ให้เอฟ
ตางวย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  จ้าเจริญ
ซี ต
เมียนต้องเคีลิมต้องเองยังอัดยกเอง
มีหมดทั้งหมดนะทั้งตับตับหมูตับอะไร
เมียน เออเมียนสับยางเอง
เหมือนเขาทำพิธีอะไรสักอย่างเนาะ
จ้า
นั่นแหละที่มาอยู่ที่บ้านประหยัดแล้วก็มาจัดทำที่นอนแบบสวยงาม
เมียนสับยางเอง จ้า
แล้วก็ประหยัดก็ได้อุ้มเด็กนะคะ
จ้า
อุ้มเด็ก
จ้าที่อ้อยพวกงายจังจ้าเด็ก
เด็กผู้ชายเนาะเด็กผู้ชายใช่ไหมเพราะว่าเขาลูก
จ้าเด็กผู้ชาย
แล้วก็มีพวกเหมือนเครื่องเส้นอะไรสักอย่างมีหัวหมูฮะ ตับอะไรเยอะแยะเลยนะคะ
อ่ะเอง
แล้ววันนี้แอดต้องขอขอบคุณป้าหยัดมากนะคะ ที่แบ่งปันความฝันให้กับ เอฟ ซี นำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้ใครชอบเลขของป้าหยัดก็ตามได้นะคะ เลขลอตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะคะป้าหยัดถือไว้นะคะ มีเลขสอง สองเจ็ดก็คือตัวเลขจากต้นกล้วยที่ไปทำบุญที่วัดวันพระนะคะป้าหยัดก็เห็นที่ต้นกล้วยนะคะ สองเจ็ดหนึ่งเก้าสามก็เป็นตัวเลขที่ฝันว่าให้หาตรงที่นอนนะคะ ก็ได้มาแล้วหนึ่งหกก็เป็นตัวเลขของคุณลุงนะคะ ใครชอบตัวเลขของป้าหยัดก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณป้าหยัดนะคะ ที่แบ่งปันความฝันให้นะคะ แบ่งปันความฝันแล้วก็ตัวเลขเด็ดๆให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีนะคะ
ขอบคุณป้าหยัดมากค่ะ
จ้าสวัสดี
สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีโชค มีลาภถูกหวยรวยๆไปกับตัวเลขของป้าหยัดนะคะ